สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆเชื่อเรื่องการดูเกล็ดไก่หรือเปล่าครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ ชอบดูเกล็ดไก่นะครับมาตั้งแต่ สมัยเป็นเด็กนะครับแล้วก็สมัยก่อนก็ชอบศึกษา การดูเกล็ดไก่นะครับ เป็นตำรานะครับประกอบการดูของจริงนะครับเป็นองค์ประกอบกันนะครับก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นศาสตร์ที่ คล้ายๆว่าสืบทอดต่อกันมานะครับก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ดูก็ ค่อนข้างโน้มเอียงนะครับไปในทางที่เหมือนคนสมัยโบราณเขาเล่าไว้นะครับ แต่เนื่องจากยุคสมัยปัจจุบันนะครับการพัฒนาเรื่องของสายพันธุ์ นะครับต่างๆมีการผสมข้ามพันธุ์ หรือว่ามีการนำอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเติมนะครับมันก็อาจจะทำให้สิ่งเหล่านี้ค่อยๆลบเลือนไป นะครับการดูเกล็ดไก่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเกล็ด พิเศษอีกเกล็ดหนึ่งนะครับที่ คนที่เลี้ยงไก่สมัยก่อนนะครับเวลาไปดูไก่นะครับตัวเก่งๆก็มักจะไม่ลืมนะครับดูเกล็ด บริเวณแข้งนะครับวันนี้จะเป็นเกล็ดที่พบบริเวณ หน้าแข้งไก่ด้านหน้านะครับ เกล็ดที่ว่านี้ก็คือเกล็ดดาวล้อมเดือนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผม ขอเอาข้อมูลตรงนี้มานะครับอาจจะผิดเพี้ยนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับภาพที่ให้ดูอาจจะไม่ตรง 100% แต่ผมก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่าเกล็ดดาวล้อมเดือนเป็นเกล็ดยังไงนะครับพบบริเวณตรงเกล็ดหน้าแข้งนะครับอาจจะพบ ทั้ง สองข้างก็ได้นะครับอาจจะพบจุดด้านบนจุดด้านล่างก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่ถ้าพบทั้งสองข้าง ก็จะดีมากนะครับเกล็ดดาวล้อมเดือนนะครับ วิธีการสังเกตเกล็ดตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่หน้าเกล็ดแข้งหน้านะครับ เกล็ดหลังจะไม่มีนะครับจะพบที่เกล็ดแข้งหน้าเท่านั้นนะครับก็จะสังเกตนะครับ วิธีการสังเกตอย่างนี้ครับก็คือเกล็ดดาวล้อมเดือนนะครับคำว่าเดือนก็หมายถึงเกล็ดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ดูตามภาพนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับ เกล็ดอยู่ตรงกลางเรียกว่าเป็นเกล็ดของเดือนนะครับ เกล็ดเดือนส่วนเกล็ดของดาวก็คือจะเป็นเกล็ดที่อยู่ล้อมรอบเกล็ดตรงกลางนะครับเกล็ดล้อมรอบอาจจะมีเกล็ด 4-5 เกล็ดนะครับเห็นไหมครับอยู่ฝั่งซ้ายก็จะมีเกล็ดล้อมรอบอยู่ประมาณ4เกล็ด ฝั่งขวาก็ประมาณ5เกล็ดนะครับ ก็เรียกว่าเกล็ด ดาวล้อมเดือนนะครับอาจจะไม่ชัด 100% นะครับจริงๆแล้วเดือนแล้วมันก็น่าจะกลมกว่านี้แต่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่า มันเป็นเกล็ดดาวล้อมเดือนนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นเกล็ด พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ คนดูไก่ชอบดูเกล็ดสมัยก่อนนะครับ มักจะ ให้ค่านะครับว่าถ้าไก่ตัวไหนมีเกล็ดตัวนี้ก็จะเป็นไก่ที่เก่งนะครับลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งสองข้าง นะครับ ของบริเวณแข้งหน้านะครับ บางตัวก็อาจจะพบข้างเดียว บางตัวก็จะเจอบริเวณตรง หน้าเดือย นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกล็ดพิเศษ อีกเกล็ดหนึ่ง ที่ไก่เก่งนะครับ บางตัวมีนะครับ บางตัวอาจจะเป็นเกล็ดอื่นๆนะครับ อาจจะไม่มีเกล็ด ดาวล้อมเดือนก็เก่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเกล็ดพิเศษ เกล็ดที่เป็นมงคลเกล็ดของไก่เก่งมันก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ มันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง ของไก่เก่งนะครับ เป็นเกล็ดหนึ่งเท่านั้นนะครับ การที่ไก่เก่งไม่เก่งมันก็มีหลายปัจจัยครับที่ผมพูดตลอดเช่น พวกเรื่องของสายเลือด เรื่องของ พละกำลังเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆ มาประกอบกัน เกล็ดก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการคัดเลือก นะครับ อาจจะเป็นการดูภายนอกนะครับ แต่ของจริงอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนได้รับชมนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เรื่องของเกล็ดก็ดูเพลินๆไปครับ บางท่านก็เชื่อบางท่านก็อาจจะไม่เชื่อ อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ